ແລ້ວກໍເຮົາບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເວລາເຮົາໄປທາງນອກ ຫຼືໄປ ໝ່ອງນັ້ນໝ່ອງນີ້ ແລະທີ່ສຳຄັນມີປະກັນສັງຄົມໃຫ້
อืม โอ้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ເຂົາກໍຊິມີເງິນແບບວ່າຫຍັງ
ดูแล
ດູແລເຮົາ ຍາມເຮົາເຂົ້າ ໂຮງບານກໍຊິມີ ປະກັນສັງຄົມໃຫ້ເຮົານັ້ນນີ້
อืม โอเค อืม ๆ
ເນາະ ແລ້ວກໍพูด
ครับสำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เต้ยพลได้รับเกียรติจากสาวงามพี่น้องสาวลาวใต้พี่น้องน้องแก้วตาสาวลาวใต้สำบายดีเนาะ
ສະບາຍດີຄ່ະ ສະບາຍ ດີອ້າຍ
ครับผมก็คือเรื่องราววันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของคนที่มาทำงานถูกต้องตามกฎหมายด้วยใบวีซ่าทำงานหรือระบบสัญญาจ้าง MOU ก็คือตอนนี้น้องแก้วตานี่เข้ามาแบบสัญญาจ้าง MOU นี่มีขั้นตอนหรือว่าอิหยังแหน่นะอยากให้น้องเว้าสู่ FC ฟังหรือว่าเว้าสู่แรงงานลาวเราฟังข้อดีและข้อเสียมันเป็นแบบไหนประมาณนี้นะ
อา ຊິເວົ້າເຖິງຂໍ້ດີກ່ອນເນາະ
อ่ะ
ກໍຄືໜຶ່ງເຮົາມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເນາະ ບໍ່ຢ້ານຕຳຫຼວດກໍຄືມັນຖືກກົດໝາຍ
อ่า
ສອງກໍຄືເຮົາຊິໄດ້ເງິນເດືອນດີ ດີ ກວ່າມາແບບຜິດກົດໝາຍ
โอ้ อืมๆๆ
ແລ້ວກໍເຮົາບໍ່ຕ້ອງຢ້ານເວລາເຮົາໄປທາງນອກ ຫຼືໄປ ໝ່ອງນັ້ນໝ່ອງນີ້ ແລະທີ່ສຳຄັນມີປະກັນສັງຄົມໃຫ້
อืม โอ้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ເຂົາກໍຊິມີເງິນແບບວ່າຫຍັງ
ดูแล
ດູແລເຮົາ ຍາມເຮົາເຂົ້າ ໂຮງບານກໍຊິມີ ປະກັນສັງຄົມໃຫ້ເຮົານັ້ນນີ້
อืม โอเค อืมๆ
ເນາະ ແລ້ວກໍพูดถึงເຂົ້າມາແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍນີ້ຄືດີທີ່ສຸດ
ไม่ตอนแรกๆคือบ่าวตะพลอยากรู้ว่าไปขอยังไงไปยื่นเอกสารยังไง
อ๋อ ไปยื่นบ่ ອັນນີ້ອະ ນ້ອງເຄີຍເຂົ້າມາແບບວ່າແຮງງານນຳເຂົ້າເລີຍນະອ້າຍ
อืมๆๆ
ແຕ່ວ່າເຄີຍເຫັນເນາະ ຄົນທີ່ເຂົາໄປຂໍໄປຍື່ນໄປເຮັດເອງເນາະ ກໍຄືມີສຳເນົາທະບຽນບ້ານນາຍຈ້າງ ອັນນີ້ ຊິເລົ່າກ່ອນຫຼັ ກໆ ແລ້ວ ກໍມີຂອງເຮົາເອງກໍຄື ພາສປອດ ແລະອາຍຸຕ້ອງເຖິງ 18 ປີ
อื ม อืมๆ อืมต้อง
ແມ່ນ
ผ่านเกณฑ์ที่จะทำงานได้ไม่เป็นเยาวชน
ແມ່ນ ຜ່ານເກນ ແລ້ວເຮົາ ກໍໄປຍື່ນກັບບໍລິສັດນັ້ນໆທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ຄືຕອນນີ້ກໍມີຫຼາຍບໍລິສັດເລີຍ
โอ้คือน้องแก้วตานี่ยื่นอยู่ลาวเลยบ่
ຄືຍື່ນຢູ່ລາວ ແລ້ວກໍໃຫ້ບໍລິສັດທາງລາວເພິ່ນຈັດຫາງານທາງນີ້ໃຫ້
อืม
ແລ້ວເພິ່ນກໍສົ່ ງເຮົານຳເຂົ້າມາໄທ ເຮົາກໍໄດ້ມາເປັນແບບແຮງງານ MOU ເລີຍ
อืม แล้วบัดนี้งานนี่เราเลือกได้บ่หรือว่าเพิ่นเลือกให้
ຄັນມາໃນນາມບໍລິສັດເນາະ ກໍເພິ່ນເລືອກໃຫ້ ເຮົາເລືອກບໍ່ໄດ້ອ້າຍ
อืม
ສົມມຸດວ່າເຮົາເລືອກໄດ້ ແຕ່ວ່າໜ້າງານເຮົາຊິເຮັດເປັນພະແນກຫຍັງ ເປັນຊິວ່າຈັ່ງໃດ ທຳຄວາມສະອາດບໍ່ ທຳຄວາມສະອາດໃນຫ້າງບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຮ້ານອາຫານ ປະມານນີ້
หรือในโรงบาลประมาณนี้
ແມ່ນ ໃນຫ້າງ ໃນໂຮງບານ ໃນ
ก็คือ
ຄອນໂດ ໃນໂຮງແຮມຫຍັງຊີ້ ເລືອກໄດ້
ก็คือแล้วแต่ว่าหน้างานบริษัทจะวางให้
ໃຊ່ ແມ່ນແລ້ວ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາມາເປັນ ຄູ່ຜົວເມຍ ເຂົາຊິໃຫ້ຈັດໃຫ້ເຮົາຢູ່ເປັນຄູ່ຜົວເມຍ ຖ້າເຮົາມາໂສດ ເພິ່ນຊິຈັດໃຫ້ເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວ
อืมๆ อื
เรื่องห้อง เรื่องหม้องพักอาศัยเพิ่นหาให้เฮา
โอ้คือบริษัทจัดให้หมดเลย
แม่น แต่ถ้าว่าเฮาเข้ามาแบบว่าเฮาไปต่อวีซ่าเองไปเฮ็ดเอง
อือๆๆ
เริ่มต้นเฮ็ดวีซ่าเองโดยที่บ่ได้มานำกรมแรงงานจากฝั่งลาวเนาะก็สิไปคือข้อยว่าหั้นแหละอ้ายหานายจ้างให้มันได้
อันนั้น แม่นถ้า
เดี๋ยวเราก็เฮ็ดเริ่มเฮ็ดเอกสาร
แต่บัดนี้อ้ายอยากรู้ว่าข้อดีที่เรามีบัตรแรงงานมันดีจั่งใดเพื่อว่าพี่น้องลาวเรามาเห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นยังบ่เคยเฮ็ดเพราะว่าอ้ายก็เห็นเนาะแบบว่าแรงงานลาวเราขี่รถตู้ไปต่อบัตรท่องเที่ยว
ไปต่อบัตรท่องเที่ยว
บางทีก็รถเสียหลักบางทีก็รถ่เกิดอุบัติเหตุเราเห็นตามคลิปตามข่าว
แม น เห็นคือกันอ้ายตัวนี้
ด้วยความเป็นห่วงหั้นแหละ
ก็นั่นแหละข้อดีก็คือบ่เสี่ยง
ในความคิดของแก้วตาเนี่ยสมมุติว่าเราทำบัตร MOU นี่ปีหนึ่งสมมุติว่าปีหนึ่งเราทำเนี่ยเสียเท่าไร ในรอบหนึ่งอะนะในรอบหนึ่งการทำบัตร
โอ้ บัตร MOU มันสิอยู่ได้2 ปีเด้อ้าย
2 ปีแล้วหมดตังค์ไปเท่าไรกับการทำครั้งหนึ่ง
แรกๆก็ตอนนี้เลยเนาะ
อา
อดีตก็ปล่อยมัน <laughs> ตอนนี้ก็คือเบิดบ่หลายเนาะหลักหมื่น 15,000
แล้วตอนนี้ หลักหมื่น 15,000 15,000
15,000 ลงมา
15,000ลงมานี่อยู่ได้2ปี
อยู่ได้2 ปีแล้วก็3
ถ้า
เดือนเราไปรายงานตัวครั้งโดยที่ไม่เสียตังค์อะไรเลย
นอกจากค่ารถเมล์
ค่ารถเมล์ถ้าเราอยากฝากไปก็ได้แล้วแต่เรา
หรือว่าเราไม่ว่างไม่สะดวกก็ให้นายจ้างไปได้
นายจ้างไปให้หรือว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรรายงานตัวออนไลน์
คือ
เพราะตอนนี้มีรายงานตัวออนไลน์
คือเป็นสองทางเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือข้อดีคือ15,000ในสมมุติปีหนึ่งมี12เดือนมันตกเดือนละเท่าไร
โอ้
1,000กว่าบาทนะ ไม่แพงนะ
ก็บ่แพงนะอ้ายแต่ว่าน้องเฉลี่ยบ่ได้เฉลี่ยไว้เลยแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นบัตรท่องเที่ยวคือหนึ่งคือทำงานไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือข้อเสียมากๆเปิดบัญชีไม่ได้
มาแบบ แม่นบัตรท่องที่ แล้วก็ไปเปิดบัญชีก็ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นบัตร MOU เนี่ยเราเฮ็ดได้
มีบัญชีพร้อมนะบัญชี่นี่ก็มีเป็นของเขาเอิ้นว่าหยัง
แม น แล้วแต่ธนาคารเราสิไปเปิดซะ
เขาสิอันนี้ก็คือได้ยินข่าวๆเนาะว่าเป็นของเอกชนเด้อธนาคารของต่างด้าวต้องเป็นของเอกชนนะคะแต่ของรัฐบาลประเทศไทยเขาจะให้แค่คนไทยใช้เนาะ
อืม อืมๆๆ ส่วนมากอ้ายที่อ้ายเคยใช้มาจะมีสีเขียวแล้วก็สีม่วง
สีเขียวสีม่วงใช้ได้ค่ะแล้วก็
อืมๆ
สีฟ้าก็เคยใช้เคยเปิดได้แต่ว่าต้องมีนายจ้างไปรับรองเอา
อือๆๆ อืม
ถึงจะเปิดได้สีฟ้ารู้จักใช่ไหมพี่
อืม
นั่นแหละค่ะทุกคน
เนาะ ก็คือข้อดีมันมีหลายอย่าง
ข้อดีมีหลายอย่างมากมี
คือปัจจุบันนี้น้องแก้วตาทำงานอิหยังบัดนี้
เป็นแม่บ้าน
แม่บ้านบ่
แม่นมาแบบบริษัทเลยเป็นแม่บ้าน
อ๋อ
ทำความสะอาดสิเอิ้นว่าโรงบาลบ่หรือว่าเอิ้นคลินิกดีเพราะว่ามันเป็นสภากาชาดแต่ว่าแยกออกมาอีกเป็นคลินิกต่างหากน้อยๆก็บ่ใหญ่
โอ้ คืองานของแก้วตาแต่ละวันเนี่ยจะรับผิดชอบหน้างาน
รับผิดชอบหน้างาน
กี่ชั้นวันหนึ่ง
โอ้ทำ3 ชั้นคนเดียวค่ะ
ทำงานคนเดียวโอ้เป็นสาวรูปร่างร่างน้อยแต่แข็งแกร่งเลยเนี่ย
ก็ พอสมควรยอมรับว่าตรงนี้คือ
อื
ทำได้ค่ะคิดว่าไม่เหนื่อยคิดว่าเหนื่อยนะแต่ว่ามันก็คุ้มกับเงินที่เราได้
อ้ายอยากถามเรื่องหนึ่งได้บ่ เวลาเราเฮ็ดความสะอาดแล้วมีผู้คนย่างไปย่างมารู้สึกอายไหม ที่เราทำอาชีพ
แรกๆอ่ะ
เราเป็นแม่บ้านล้างห้องน้ำล้างแล้วมันปราศจากไม่ได้เราต้องเก็บขยะล้างห้องน้ำเป็นอาชีพที่บางทีมันบางคนอื่นมองอาจ
บางคนอาย
บางคนอาจจะอายแต่ว่าส่วนน้องแก้วตาอายบ่
แรกๆก็อายได้อาย
อายบ่
แต่หลังๆมาก็
เป็นหยังคืออายอ้ายอยากรู้บ่
คืออยากอายคือแบบหลักๆก็คือแก้วตาอายบอนว่าแก้วตาไปทำความสะอาดห้องน้ำผู้ชาย
อ๋อ
แล้วก็คือวางป้ายแล้วแต่ว่า ก็คือคนไข้หรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นก็แบบเปิดส่งแบบทำธุระเลยแล้วทีนี้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เหรอ
เราหันหน้ามาแล้วก็แบบตกใจอย่างเงี้ยก็คือแบบตกใจนะตกใจก็คือแบบอ้าวก็ขอโทษค่ะเดี๋ยวขอแม่บ้านขออนุญาตทำความสะอาดแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
เขาก็แบบเขาก็ไม่ตอบถ้าเขาไม่ตอบสนอง แกก็จะเป็นคนเดินหนีเองแต่ถ้าเขาตอบสนองแกก็ทำต่อประมาณนั้นค่ะ
คือวิธีที่พูดกับเขาเรียกอะไรลูกค้านี่บริษัทเพิ่นอบรมมาเลยบ่
อันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อดีตรงที่ เราทำบัตรแรงงานนี่แหละ มันดีมากๆตรงที่เขาจะพาเราไปอบรมมารยาทคนไทย
โอ
หรือวัฒนธรร้มประเทศไทย
โอ
เราต้องรู้มารยาทตรงนี้ก็คือแก้วรู้ได้เพราะว่า
้
ไปอบรมมา
อืม
เวลาเราไปทำบัตรแรงงานนั่นแหละ
ครับ
จะมีศูนย์อบรม
ก่อนที่จะออกบัตรให้
เขาเอ่นว่าหยังแมนก่อนที่จะเฮาจะข้ามมาฝั่งไทยเพิ่นก็มีศูนย์อบรมประมาณนั้น
โอ้ อืมๆๆ โอ้ก็เป็นข้อดีหลายๆอย่าง
ข้อดีแบบเยอะมากข้อดีเนี่ยแต่ถามข้อเสียนะมีน้อยนะ
อืม มีข้อเสียนำบ่
มีน้อย แต่ว่ามี
มันเป็นจั่งใดข้อเสียบัดนี้
เบิดเงินเป็นก้อน
เงินที่ไปทำบัตร
<laughs> ใช่ <laughs> คือบางคนน่ะเขาบ่มีเงินหรือว่าเขายังบ่พร้อมไงอ้าย
อืม
แล้ววันนี้การที่เขาสิเฮ็ดบัตรแรงงานมันใช้เงินหลาย
แม่นอยู่
และการใช้เงินหลายก็คือ มาใหม่ๆบางทีก็ ยังบ่ทันได้งานแล้วงานบ่คงที่หรือว่าบ่ทันมีนายจ้างออกให้ต้องออกเงินเอง
อืม
หม้องนี้แหละบางเทื่อก็คืออ้ายมี
บาง ทีอาจจะแบบว่าเจอนายจ้างที่แบบว่าทำงานด้วยกันแล้วไม่ลงตัว
อ่า บ่ลง
ในงาน
และก็มีอีก
บางทีก็นายจ้างไม่เข้าใจลูกน้องลูกน้องไม่เข้าใจนายจ้างเนาะมัน
และการมีบัตรแรงงานถ้าเราเซ็นออก ถ้าเราผิดเถียงกันกับนายจ้างเราอยากลาออกนี่ก็คือถ้าเพิ่นเซ็นตายเราบ่มีสิทธิ์ไปทำงานหม้องอื่นได้หรือว่านายจ้างคนอื่นสิเซ็นรับเราได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มใหม่เฮ็ดบัตรใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
ต้องเริ่มใหม่
ถ้าว่างานเราบ่มั่นคงเพราะฉะนั้นการที่สิเฮ็ดบัตรแรงงาน ก็ต้องเบิ่งคักๆก่อนว่างานที่เราเฮ็ดอยู่นี่มั่นคงบ่แต่คนเรามันก็ต้องมีแบบว่าอนาคตภาคหน้าเนาะอ้ายมันบ่แน่นอนสิ่งที่สิเกิดขึ้นว่าซั่นซะเพราะฉะนั้นก็นั่นล่ะ
โอ้
สิ่งที่ตามมาก็คือการที่นายจ้างเซ็นออกให้เราเพิ่นเซ็นตาย เซ็นว่า เฮาลาออก ก็คือเฮาบ่สามารถ
เราไม่ปฏิบัติตามข้อเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้
แม่นเฮาเป็นคนผิดเงื่อนไข
ผิดเงื่อนไข
เฮาก็บ่สามารถไปอยู่กับนายจ้างใหม่ได้แล้วเริ่มใหม่อีกเบิดเงินขึ้นอีกบัดนี้เพราะฉะนั้นเฮาก็เลย
อา อืม
มีข้อเสียหม้องนี้
อืมแต่
แต่ว่าก็มีข้อดีหลายก่อน
ข้อดีก็เยอะเนาะแต่เราก็ต้องทำตัวเราให้น่ารัก
แม่น อันนั้นก็ขึ้นกับตัวเราเองถ้าว่าเราเฮ็ดงานหม้องนี้บ่ได้เราอดทนบ่ได้เราก็เลือกที่สิบอกเพิ่นตรงๆหรือว่าคุยเจรจาดีๆกับเพิ่นว่าเนี่ยหนูอยู่ไม่ได้ไม่ไหวนู่นนี่นั่นก็อยากให้พี่เซ็นออกให้แต่ว่าเซ็น
แม่นๆ ไม่ไหว
เป็นแบบดีอะเซ็นให้นายจ้างคนอื่นรับรองได้นะมันขึ้นกับเราเจรจาหม้องนี้ขึ้นกับเราเบิดเลย
อืมคือเพิ่นสิอบรมเพิ่นสิบอกเพิ่นบ่หม้องอบรม
หม้องอบรมเพิ่นบ่ได้บอกอ้ายตัวนี้น้องมาศึกษาเอาเองแล้วก็ผ่านจากประสบการณ์
โอ้
เห็นหมู่รอบข้างแหน่แล้วก็ตัวน้องเองก็บ่ทันได้เคยแบบอันนั้นเดะ
อืมๆๆๆ อือๆๆ
ก็สิว่าบ่เคยก็เคยอยู่คือกันแบบเซ็นตายบางคนเพิ่นก็แบบว่า นายจ้างบางคนเนาะ บังคับให้เราปิดวีซาให้เพิ่นเลย
โอ้
ให้เราไปตีปิดให้เพิ่นเลย
อืมคือไม่อยากข้องเกี่ยว
แม่นบ่ให้เราเอาวีซาเพิ่นไปใช้กับหม้องอื่นอีก
แม่นเพราะว่า
ให้ไปตีปิดอยู่ด่านเลยแล้วก็ให้เจ้าเฮ็ดวีซาดวงใหม่แล้วแต่เจ้า
ก็คือระบบ MOU อะถ้าเราไม่อยู่กับนายจ้างเราก็ไปแจ้งออกที่ตมเลยว่าไม่รักษาสิทธิ์นะคือจบบัตรนั้นก็จบเสร็จสิ้น
ใช่ๆอันนั้นแหละเขาบอกว่าไปตีปิดวีซาให้เขา
แล้วก็จะเป็นบัตรท่องเที่ยวแล้วก็เริ่มใหม่มาทำ MOU ใหม่
เริ่มใหม่ทำ MOU ใหม่อีกนะคะ
เนาะ นี่ก็เป็นแบบข้อมูลคร่าวๆแม่นบ่
ใช่
มีข้อดีหลายๆอย่างก็คืออยากให้พี่น้องลาวเรานี่ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้ามาอยู่ในเมืองไทยอยู่ถูกต้องตามกฎหมายก็สิสะดวกสบายเนาะน้องเนาะ
แม่น
บ่ต้องเสี่ยงที่จะนั่งรถตู้ไปหลายๆร้อยกิโล
โอ้เสี่ยงหลาย
เนาะเพราะว่าฝนตกฝนหยังก็เห็น
นั่นแหละคือข้อเสียของคนที่แบบ มาแบบผิดกฎหมายเนาะ
ครับๆๆได้ๆๆๆได้ๆ
อันนี้ลาวเทิงได้บ่ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งขอน้อยหนึ่ง ข้อเสียของคนที่มาแบบผิดกฎหมายคือต้องหลบๆซ่อนๆเฮ็ดหยังก็บ่สะดวก
ใช่
แล้วก็แบบว่าเวลาเจ้าสิไปซื้อเครื่องซื้อของเขาบ่รับเงินสดเขารับสแกนอย่างเดียวเจ้าก็บ่มี
อ
บัตรืโอนบ่มีใบธนาคารหรือว่าบ่มีแอปธนาคารโอนเจ้าบ่สามารถเปิดบัญชีได้
ม อือๆ อืม อา
บ่สามารถเฮ็ดงานแบบเปิดเผยได้สมมุติตม.เข้าเจ้าก็โดนจับ
ใช่
นายจ้างก็เสียเงินบางเทื่อนายจ้างเสียหลายกว่าเราอีกเดะเราก็ถูกส่งกลับบ้านแล้วก็ถูกแบล็กลิสต์บางเทื่อบ่ให้เข้าประเทศไทยอีกถ้าเฮ็ดผิดกฎหมายมีหลายอย่างแรงข้อเสียหั้น
นายจ้างโดนหนัก ตัดอนาคต ก็คืออยากให้พี่น้องแรงงานลาวทำแบบถูกต้องเหมือนน้องแก้วตาเนาะ
แม่นแม่นขอแนะนำเด้อทุกคนเอ้ย
โอเค คลิปนี้อ้ายก็สิรบกวนเจ้าไว้เพียงส่ำนี้เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าอยากเมือแล้วอยากนอนแล้วว่าซั้นเนาะพี่น้อง
<chuckles>
ผู้สาวลาวพี่น้องสาวโสด อยากให้ผู้บ่าวไทยนี่มาจีบเด้อเพิ่นว่ามีหลายๆคอมเมนต์นะทิ้งท้ายนะทิ้งท้ายคอมเมนต์ว่าจีบครับจีบครับจีบเลยครับเพราะว่า
<chuckles> โปรโมต <chuckles>
FC บ่าวเตพลมาคอมเมนต์เด้
แม่นบ่
แม่นเพิ่นอยากจีบจีบเจ้าเพิ่นว่าจีบครับจีบครับชอบครับหลายๆคอมเมนต์เด้น้อง
โอ๊ยมาเว้าเป็นตาดีใจแท้ ผ่านอยู่บ่หน้าตาแบบนี้เป็นสะใภ้ไทยได้อยู่บ่
ก็ต้องถาม FC ครับผมเนาะก็ฝากไว้ส่ำนี้น้อง
โอเคอ้ายสำบายดีขอบใจเด้ออ้ายเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สำบายดี สวัสดีครั บ